ขำอะไรวะ เออลืม พี่ก็จะโอ้มัสมั่นจ้า เราจะไม่กิน
อุ้ย อุ้ยกุ้ง
โอ้ยมาริวฝากหยิบถ้วยด้วยดิ
ป้าปะลังปา
ไม่เอา กลัว
ไข่เจียวเปล่าๆเนาะ
ไข่เจียวหมู
ทำไมเขาต้องไข่เจียวใส่หมูเพื่อเขากลัวพี่กินเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เปล่าถ้าไข่เจียวอย่างเดียวมันจะไม่มีกิมมิกไงเขาก็เลย
โอ้ยอร่อยแล้วไข่เจียวเปล่าๆอ่ะ
เออ
แต่ไข่ใส่หมูอร่อยกว่า
ฮะ
เลิกไปจะตักข้าวหิว
หกสิบเก้าจุดสองเว้ย
ลดลงไปเท่าไหร่
ลดลงไปหลายขีด
ขึ้นสบาย
จาก
ลด
เออเมื่อคืนกินแบบ
มาริวหยิบถ้วยให้ด้วยนะ
ใครใคร
โอ้น่ากินหมดทุกอย่างเลย
จริงไหม
โอ้ดูกุ้งดิ
หยุดต่อยหน้าแตกนะ
ตัวขนาดนี้หืม
อุ้ยซุป ซุปไก่ มันอยู่ไหนวะ ไม่มีมันเหรอวะ
อ๋อ
เอ้าไม่มีมันอ่ะ
มันเออปกติมันต้องมีมัน มันฝรั่งใช่ไหม
ใช่ มัสมั่น
อ้าวถ้วยไหนอ้วน
กดสดอ่ะ
กล้วยไข่
เนี่ยมันอยู่ในนี้
กล้วยไข่
อืมบอกว่าขอกินเลยนะ
กล้วยกล้วยน้ำว้านั่นกล้วย
ทุกครั้งล่ะ
เดี๋ยวเอาถ้วยเล็กมาเผื่อหน่อย
ชินละ
เขาอาจจะ มันอาจจะมีประโยชน์กับกล้วยน้ำว้าก็ได้ ทำไมมันถึงต้อง
ไข่เจียวหมูสับจริงปะ
กลางวันต้องกินเยอะๆก่อน อ้าวไอ้นี่ไม่ได้ยิน
โอ้
เออตีหูแตกอุ้ย
เฮ้ยยุงหูแตกเลย
อีเวนต์
มีเรื่องหรอก
เบนได้ยินไหม
ถึงฟ้าจะร้องไห้คืนนี้หน้าน้อง
โฟกัสจะกินใช่ไหม
ใจดำใจด
เออ
เดี๋ยวตักไปเผื่อนะ
ำ
แต่เพื่อนนะ
เธอคงรักน้อง เมื่อฝนพรำ
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่กินนะกินน้อยนะจะตีให้เดี๋ยวคอยดู
พูดกับใครเนี่ย
ชอบสั่งแล้วก็ไม่ยอมกิน
เบนตักไปเผื่อเปล่า
พี่แม็กวันนี้เขาจะพาไปเที่ยวสวนสยามไปปะ
ดีอ่ะพี่อยากไปอ่ะ
ไปไหนก็ไปเอาตอนเนี้ย
ไปไหนก็
พี่อยากไปตั้งนานแล้ว
นี่ออกไปหน้าบ้านนี่ก็ไปเนี่ยไปเที่ยวอ่ะ
ไปอะ เออ แค่ออกไปหน้าบ้านก็ไปแล้วอ่ะ
เออ
ตอนแรกที่ชวนใครว่าจำไม่ได้พี่อยากไปสวนสยาม
พี่เมย์เปล่า
ไม่ใช่
เออพี่เมย์เปล่า
ใช่หรอจำไม่ได้
พี่ไม่ชวนผมหรอก
แหม
เมื่อถึงที่ก็ตาย พ้นทนมาฝ่าอันตรายเหตุก็สังกาเมื่อเห็น
พี่ไปเห็นหน้า
หน้าเธอ ไปไหนเวฟ
ฝนตกบ้านโจ๊กฟ้าร้องที่บ้านพี่
เวฟไปทำงาน
แล้วเคยร้องเออมาหาแล้วรวยยัง
เคยเคยร้องแบบ
อืม
บ่อยนะมันเฮะเริ่มจะบ่อยแล้วนะ
แต่ว่าไม่เคยร้องเต็มเพลง
อะไรคืออะไรนะ
ร้องแบบเล่นๆ